ครึ่งหนึ่งสามเหลี่ยมเป็นมุมอะไรครับ 45 องศา แต่พวกเธอดูเมื่อกี้มันจะเปิดเลยไปประมาณนี้ใช่ไหม มันทำไมถึงเลย เข้าไป มันทำไมถึง อาจารย์ภักดีว่ามุมก็คือมุม 45 ก็คือ 45 แต่มันทำไมถึงให้เลย นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ มันทำไมผมถึงให้เลยไว้ อาจารย์ห่างนี่ 45 คือ 45 ยังให้เลยจะเป็น 50 ไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำไมถึงให้เผื่อไปนิด นะทำไมถึงไม่ให้พอดีกับเป๊ะกับ 45 นะ ก็คือเนี่ยคือมุม 45 เข้าขวาเราจะเห็นฝั่งซ้าย เข้าซ้ายจะเห็นฝั่งขวา มุมมันใช่ไหม เห็นไหมในคลิปเมื่อกี้ครับ 1มันคืออะไร 2คืออะไร 3คืออะไร นี่คือมุม 45 องศา นะ ซุ้มล้อ กับ สามเหลี่ยม ซุ้มล้อ ให้มองเข้าไป สามเหลี่ยม ให้เลยหนึ่งฝ่ามือ ไม่เกินนี้นะ เกินนี้ก็เสร็จอีก บางคนอาจจะแค่นี้ก็ได้ ไม่เป็นไร แต่ต้องเลย สูงสุดห้ามเลย ห้ามเกินนี้ ด้วยสายตาใครมัน ไม่ฟันธงหรอก สายตาเพื่อนขนาดนี้ แต่เราไปดู เอ๊ะ ไปอี้มันก็ได้นะ เอาตาใครตามัน อย่าจับเอาของเพื่อน เราดูของเพื่อนขนาดนี้ เพื่อนครึ่งกลับขนาดนี้ แต่เราดูนี่ ก็มี แต่บางทีเราดูขนาดนี้ แต่เพื่อนมันว่าพอดีก็มี บางทีบางคนเลยฝ่ามือไปก็ได้ บางคนเลยฝ่ามือนะ แต่เราดู มันยังอยู่ที่สามเหลี่ยมก็มี นะ ทุกอย่างสายตา ของใครของมัน ไม่เข้าหนาบาง เดี๋ยวผมแก้ให้ ไม่ต้องไปถามมันหรอก มันไม่เข้า มันมาพร้อม พวกมึงมาพร้อมกันหมด แล้วถามมันจะรู้เรื่องไหม ขนาดหมุนพวงมาลัยมันยังหมุนไม่ถูก ถามกูนี่ ถามพระบิดานี่ นะ เข้าซ้าย เราจะเข้าซ้ายเราจะเริ่มเห็นฝั่ง
ขวา
เข้าซ้าย เปิดขวาก็เห็นซ้าย
เข้าซ้าย
มันก็ต้องเห็นซ้ายก่อนใช่ไหม เราเปิดขวามันต้องเห็นซ้ายเราเข้าซ้ายเห็นมึงจะเห็นขวาแล้วรถมันจะเข้าได้เหรอ
ไม่ได้
นั่นแหละ นะก็คือ ทั้งหมดมันจะมีอยู่5ขั้นตอน 1แต่งตัวก่อน ยังไม่นับหนึ่งนะ ก่อนจะนับหนึ่งแต่งตัวให้ดี แต่งตัวให้ดี ให้รถขนานกับช่อง นะ ให้ขนานกับช่อง เห็นไหมเมื่อกี้ หาง ดูเอาเอง โรยสุดท้ายนะ โรยช่องนะ คุณดูเอาเอง คุณดูเอาเอง คุณมองมาปุ๊บ นี่สมมุติว่ามันฝั่งซ้ายเนาะมองกระจกซ้ายนะ รถเข้าซ้ายมองขวาก็เสร็จนะมึงก็ไม่เห็นช่องทันที ท้ายรถท้ายคู่ แต่บางคนเห็นพอดีเป๊ะนะอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ หางอยู่บนก็ได้ แต่สายตามองเห็นก็ตรงแล้ว บางคนอาจจะเลยมาก็มี แต่เลยได้ไม่เกินซุ้มล้อเท่านั้น เอาตาใครตามันเนาะเห็นให้ได้ เดี๋ยวผมแก้ให้เอาที่เห็นให้ได้ กับขั้นตอน มันจะมีเลยนิดหน่อยหรือขาดนิดหน่อยไม่เป็นไร มันยังอยู่ในระยะ เอาเท่าที่ตาเห็นถอยมาปุ๊บแต่งตัวเดินหน้าออกไปแต่งตัวขยับมาปุ๊บขยับดูหางซ้ายได้แล้วเลยได้ปุ๊บเริ่มนับหนึ่ง มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดขวาจับไว้ให้แน่น จับไว้ให้แน่น จับไว้ให้แน่น ขวามีให้หมดเลยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด จับไว้ให้แน่นแล้วดันออกไป ดันออกไป จนถึงสามเหลี่ยมเลยไปหนึ่งฝ่ามือเห็นไหมเหมือนเมื่อกี้นับหนึ่งเห็นไหมมันดันออกไปใช่ไหม ดันออกไปปุ๊บมันจะไปอยู่ที่สามเหลี่ยมเลยไม่เกินหนึ่งฝ่ามือ นะแล้วหยุด นับหนึ่งจบละ ต่อไปนับสอง ซ้ายหมดจับไว้ให้แน่น นับสอง ซ้ายหมดจับไว้ให้แน่นแล้วดันหน่อย ปื๊ดจุ๊บแม่ลูกมันจะกลับมาตรงกันละ นะ แม่ลูกกลับมาตรงกันละ นี่ จากกระจกซ้าย
มองมาตรงท้ายรถ
ดูซ้ายเห็นไหม45ไหม
ครับ
หรือบวกลบ ขึ้นมาข้างใน แต่ถ้ามึงมาทางนี้บาง รอหลังทันที หลังทันที แต่ถ้าอยู่ข้างในไม่มาก แต่แถวระหว่างขึ้นมาสักเมตรอะไรก็ยังถือว่าเป็น บวกลบอยู่ ดูกระจกซ้ายปุ๊บต้องยังไงก็ขาด นี่คือนับสองซ้ายหมดแม่ลูกมันจะกลับมาตรงกลาง ต่อไปนับสาม สาม นี่ผมทำให้จนละเอียดยิบแล้วนะมันจะได้เข้าใจง่ายๆสามก็คือถอยตรงนี่แหละใครถอยตรงไม่ได้นี่แหละ ถอยตรงไม่ได้นี่แหละ เสร็จไหม
เสร็จครับ
ใครนึกว่านะถอยตรงถอยตรงที่ ให้พวกมึงล่อกันจนเป็นอาทิตย์นี่แหละ